อ้โต้งกับ ไอ้ชื่อปันอะ แม่งไม่ได้มาอัดด้วย เหี้ยจริงๆ คือมึงหายไปในเออ ในแชทเลยแล้วมึงก็ไม่โทรมาหากูอีกเลยในกลุ่มไอ้สัตว์ ช่างมันเถอะ ยังไงเราก็มาตัดไม้กันก่อนหรือเปล่าตัดได้ปะ โอ้ตัดไม่ได้ กูต้องไปตัดข้างนอกเหรอ จริงๆด้วยนะครับเหมือนต้องไปตัดข้างนอกนะครับตัดไม่ได้ขวา เอ๊ะ อ๋อมันอยู่ในเขตนี้เหรอ อ๋อตัดได้นะครับผม กูโคตรคิดถึงอะเวอร์ชันนี้ มามามาเร็วเร็วเร็ว เอยเซิร์ฟนี้เหมือนจะไม่มีซอมบี้นู่นนี่นั่นนะครับเหมือนเราจะกลัวคนกันเองนะครับในเซิร์ฟนี้เพราะคนอ่ะมันฆ่าได้นะครับผมโอ้โห น่าจะไม่ใช่คนสร้างแล้วเนี่ย โอ้โหอันนี้เหมือนมีการก่อการร้ายนะครับผม กูคิดว่ามันต้องใช่แน่ๆอุ้ยมีเตียงว่ะ เอ๊ะ เราอย่าไปยุ่งดีกว่านะครับ เออถ้าเราไปยุ่งแล้วเขาก็มาเห็นคลิปเนี้ย เขามามีเขามีโอกาสพิมพ์ด่ากูแน่ครับผม คาบของไงอะเนี่ยหรอ ควยโอ้โหไอ้เหี้ยกูต้องคราฟยังไงครับเนี่ยไม่ต้องเป็นต้องเอ่อคราฟดาบไม้นะเพราะมันไม่มีศัตรูอะไรที่เราให้ตีครับผมอะไรอะ มีหลุมศพใครวะน่ะ มีบ้านด้วยนะครับผม มีบ้านด้วยนะครับอะไรวะเนี่ย ภาษารัสเซียครับผมอ่านไม่ออก อันนี้มันก็ยังลอยได้เปล่าเคลียร์ทิ้งไหม <laughs> อืม บ้านใครครับผมสวัสดี โอ๊ยโอ๊ยเอออะไรน่ะ มันหนอนยักษ์นี่ ผมก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้โหมีอนุสาวรีย์เตาปฏิกูลไม่ใช่ เฮ้ย เขาแบบมองเขาจะแบบขยับได้ปะวะ แบบถ้าขยับได้แล้ววิ่งไล่กูนี่กูกูลบทิ้งเลยนะกูออกเลยนะ มามามา กูตัดแต่ไม้โอ๊กไอเกมนี้ไม่ยังกดย่อไม่ได้เหรอเนี่ย เหมือนถ้าจะกดย่อได้มันต้องเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสอง ขึ้นไปนะครับผม ศูนย์จุดสิบสอง เป็นการเพิ่ม เอ่อ stealth มาย่อโอ้โหขุดได้ไหมอยากขุดอ่ะ ตีก้น ตีก้น เออ เราหาที่ปักหลักอยู่แถวไหนดี เดี๋ยว อี พี สองอาจจะผมอาจจะชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้นะครับแต่ ไอ้ Minecraft อันนั้นอะ เอาทิ้งไปเถอะมีใครอยู่ไหมกูไม่เห็นใครเลยเนี่ยมึงดูดิ มีแต่กูเนี่ย อะไรวะ อืม เดี๋ยวผม เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องทิ้งหรอกเอาขึ้นมาเลย อันนี้เห็นไหม บอกแล้ว อืม กูต้องเพ้อแล้วก็แบบตัดต่อเอานะครับ ฮะ น่าสงสัย ต้องเข้าไปเผือก โอ้ ลงไปดิ กูกดกระโดดทำไม เอ้ย เยสไอ้เหี้ย ตรงนี้เป็นที่ขุดหินนะครับ งั้นกูก็ขุดด้วย อันเนี้ย มันจะเป็นวิธีไปเออ Nether เมื่อสมัยก่อนนะครับ กูรู้ดี กูรู้ดี <laughs> อวดกัน อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้คราฟบันไดที่เป็นพวกหินอะ ซึ่ง วิธีการเนี่ยคุณต้องมี เอ่อบล็อกทองสี่สี่ก้อน ควรจะสี่บล็อก แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็หิน เอ่อ เท่าไหร่ไม่รู้ ลืม แล้วก็ผม ถ้าผมเล่นเสร็จ ถ้าแบบผมได้ไอ้เนี่ยมา ไอ้นี้นะครับ ถ้าผมได้อันนี้มา ผมก็จะสอนวิธีสร้างนะครับผม แล้วกูลงช็อตแม่งเลยไหม เออ อืม ทำป้ายไม่ทำป้ายยังไงกูลืมอ่ะ ป้ายอยู่ไหนวะ นี่นี่หรอ นี่ ต้องมีแท่งไม้หนึ่งครับผม ไหนอยู่ไหน นี่ครับ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมมาทักทายผมด้วยนะครับผม ผมก็อาจจะเล่นบางสัปดาห์นะครับผม เจอกันได้เสาร์อาทิตย์ กูอยากลอง stream เกมเนี้ย Minecraft เออ ศูนย์จุดแปดจุดหนึ่ง อ่ะ แต่กูไม่มีเวลาว่างเพราะ เออ คนในบ้านกูชอบ เออ เปิดประตูเข้ามาครับผม แล้วกูก็อายด้วยถ้าเขาพูดอะไรโง่ๆใส่กู ตัวอักษรมันจะดูแปลกๆนะครับ อันนี้ผมเขียนว่ากูเกบายเออ เอฟ ดี ห้าสี่ นะครับผม ป๊อปปี้ใช่ปะ ดอกไม้มันชื่ออะไร โรสเหรอ โรส แล้วก็ภายหลังก็ถูกเอาออก แล้วก็เป็นดอกกุหลาบอย่างที่เราเห็นนะครับ อันนี้ เนี่ย อันเนี้ยโดนเอาออก แล้วก็ถูกเปลี่ยนเป็นดอกกุหลาบครับผม อืม อาจจะมีคนรู้แล้วมั้ง เป็นวันธรรมดาที่ผมได้อยู่กับเพื่อน และเพื่อนฝูง ผมรู้สึกคิดถึงเพื่อนคนนั้นมาก ผมอยากให้เขากลับมาคุยกับผมเหมือนเดิม ผมอยากให้เขามาอยู่กับผมเหมือนเดิม ผมคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ ที่ผมได้เล่นกับเขา เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับผม ผมเจอเขาตอนห้าขวบ วันนั้นมันเป็นวันเรียนวันแรก ไม่ใช่คนละผิดเรื่องแล้วไอ้เหี้ย ผมสนิทกับเขาโดยการเล่นเกม Minecraft มีพี่คนหนึ่ง อะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง โอ้ นี่ไง ไอ้เหี้ย กูเดินกลับมาทางเดิมตลอด ผม ผมวิ่งเข้าไปหลบในบ้านนั้นดีกว่านะครับ ผมคิดว่าถ้าผมเข้าวิ่งไปหลบ ถ้าผมวิ่งเข้าไปหลบในบ้านหลังหนึ่งหลังใดหลังหนึ่งเนี่ย คงจะเป็นอันดีนะครับที่ผมคงจะไม่โดนฆ่าตายนะครับผม ทำยังไงดีอะ ข้างนอกไม่เห็นมีใครเลยอะ